สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับหัตถ์เทวะธิดาพญายมชายายอดรักทอราชไร้ใจ เป็นไงต่อ
ปรากฏว่าอีนางเฟิ่งอวิ๋นชิง
อืม
ที่พยายามลอบโจมตีน้องเกอซี
รอบกัดรอบกัดอย่างนี้เขาเรียกรอบกัด
น้องเกอซีก็หันมาถามว่าที่เจ้าพยายามฆ่าข้าเนี่ยเพราะความบาดหมางระหว่างข้ากับตระกูลเฟิ่งใช่ไหม
เออมีเหตุผล
เปล่า
อ้าว
ความจริงแล้วเธอมาล้างแค้นเป็นการส่วนตัว นั่นก็คือพี่ชายของเธอก็คือเฟิ่งอวิ๋นไห่
อืม
<coughs> ถูกน้องเกอซีฆ่า ทิ้ง
แหมชื่อนี้ไม่ค่อยจะอยู่ในความทรงจำเลย
ตั้งแต่ เหมือนกันจำไม่ได้
<laughs> จำได้แต่เหรียญอิงกับไอ้อินจิงเนี่ย
<laughs> แต่เฟิ่งอวิ๋นไห่นี่คือถูกฆ่าเหมือนกัน
เอออ่ะ อ่ะเออถูกเกอร์ซีฆ่า
ซึ่งถูกฆ่าอยู่ตอนไหนอะเขาสลายวิญญาณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทีนี้อันนี้เขาเป็นน้อง
เอออ่ะ อืม
เขาก็เลยต้องการที่จะมาล้างแค้นให้กับพี่
อืมอ่ะก็มีเหตุผล
น้องเกอซีก็ยังคงเฉยๆ นิ่งๆสิวๆก็มันเรื่องอะไรของเธอด้วยอ่ะ
เออจริง
ก็ถ้าหากว่า ไม่ฆ่าไอ้เฟิ่งอวิ๋นไห่
ก็ถูกฆ่าไง เออกระบี่ไม่มีตา
ก็แล้วไง ก็ต้องฆ่าอันนั้นฆ่าอันนั้นเสร็จน้องเขามาฆ่าทิ้งมันก็แล้วไง
แต่พอดีน้องมันไร้ฝีมือไงไม่สามารถ
อีนางลู่จือซี ซีเย่ ท่านนี่ช่างไร้มโนธรรมจริงๆ แม้พลังฝีมือของท่านจะเก่งกล้าก็จริงแต่มโนธรรมของท่านนั้นต่ำเตี้ย ไม่สมควรได้รับการชื่นชมใดๆทั้งสิ้น ดูเถิด น้องสาวของเขามาล้างแค้นให้กับพี่ชาย ท่านยังใจเป็นน้ำแข็งไม่มีจิตเมตตาเลยสักนิด
สมองมันผิดปกติป่ะลูกจือซีเนี่ย
ไอ้ชิงหลวนก็ลุกขึ้นมาจวกอีกเอ้า ก็นี่ถ้าหากว่าคุณชายของข้าน่ะ ไร้คุณธรรมไร้มโนธรรมไม่รู้จักช่วยเหลือคนอื่นที่จะมาฆ่าตัวเองอ่ะ
เออ
ก็แล้วทำไม เทพธิดาลู่จือซีกับอาวุโสทั้งหลายไม่รู้จักมีคุณธรรมเมตตา
เออ
ตอนที่คุณชายของข้าถูกท้าประลองสู้กับปัตตภีสถานสะเทือนตั้งสองคน แล้วยังเป็นการสู้แบบถึงเป็นถึงตาย
อืม
ทำไมไม่มีมโนธรรมมีน้ำใจขึ้นมาอ้อนวอน
เออออกรับหน้า อืม
ขอให้ทุกคนเลิกแล้วต่อกันบ้างล่ะ
โหชิงหลวนนี่ฉีกหน้าจือซีอ่ะ
หรือว่า ไอ้น้ำใจโพที่สัตว์ใจกว้างเป็นมหาสมุทรนี่เอาไว้ให้กับคนอื่นไม่ใช่คุณชายของข้า
โอ้โห โอ้โห อ่ะ เอออ่ะ
ชิงหลวนก็ของขึ้น
อืม
ของขึ้นเสร็จปุ๊บ ใครจะไปสู้ปากชิงหลวนได้
เออใช่ หมดเลยเทพธิดากลายเป็นนางมารในบัดดล
คือ ลู่จือซีก็ มือขนาดมีเยี่ยนเสียหลิง
เออ
ฝีปากกล้าเป็นปกติยังอ้าปากไม่ทันชิงหลวน
อ้าไม่ทัน ปะงาบปะงาบอยู่ตอนนี้
ได้แต่อ้าหุบอ้าหุบแล้วฉันจะเถียงยังไงต่อดี เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็แบบเริ่ม จริงก็มันยังไงอะไรยังไงกันเนี่ยเพราะว่าอย่างอาวุโสเซิงเขาก็ยังออกหน้า
อืม อืม เออใช่เขาออกปกป้องแล้ว
มารับแต่ว่าไอ้ที่เหลือพวกนี้
เงียบ
มีใครรับบ้างแล้วตอนที่คุณชายของข้าสู้ทุกคนก็เห็นอยู่อ่ะควรจะตายชัดๆทำไมไม่มีมโนธรรม
อืม เออ
ขึ้นมาร้องขอความเมตตาหาความเป็นธรรมให้คุณชายของข้านี่มันอะไร เมื่อทุกคนเถียงไม่ทันแล้ว
อืม
น้องเกิดสีก็เอาล่ะ เรื่องนี้ <coughs> อภิปรายชนะไปอีกยก
อืม
<laughs> ไม่ว่าจะต่อสู้อภิปรายด้านไหนมีชิงหลวนคนหนึ่งชนะหมดทุกยกอย่างแน่นอน
เออ
เอาล่ะเรื่องนี้ก็ช่างไปเถอะ จะมีคุณธรรมมโนธรรมไม่มโนธรรมอะไรข้าไม่สน ที่ข้าต้องการในเวลานี้ก็คือหลักฐานที่พวกเจ้าบอกมาในวันนี้มาประท้วงข้าไม่ใช่เหรอ
อืม
ลืมกันไปหมดแล้ว <laughs> ว่ามาประท้วงอยู่ดีๆมานั่งดูการต่อสู้กันเฉยเลย
เออเออเออไล่ออกข้อหาทุจริตทุจริต
ในเมื่อมาประท้วงข้อหาทุจริตขอดูหลักฐาน
อืม
อีนางอาวุโสฉินจะต้องการหลักฐานอะไร เจ้าคิดว่ามีความผิดพลาดอะไร เรือนอาวุโสเทพของเราเนี่ยมีการตรวจสอบที่เข้มงวด อ๋อหรือว่าเจ้าคิดว่าตัวเองได้คะแนน999โธ่เอ้ยชนะปฐพีสถานสะเทือนได้แค่เนี้ยก็นึกว่าตัวเองเป็นยอดอัจฉริยะแล้วเหรอเพ้อ
อืม อืม
อีนางอาวุโสฉิน ด่าว่า
อืม
อ้าว อาวุโสเซิง
อืม
มองไปมองมา
เออไอ้อ้วนนั่นแม่งดูโง่ๆขนาดนั้น
ไอ้โง่นั่นมันดูได้
เออ 999ได้ไงวะ
999 ได้ไงหน้ามันโง่
เออ
แต่ไอ้สิรักซีเยของเรานี่
สมองหมู อืมดูเฉลียวฉลาด
ท่าทางมีโอกาสเป็นไปได้
อืม
ถ้าซีเยสงสัยว่าตัวเองจะสลับ
อืมอืมอืม
อ้าวก็มันก็น่าจะเป็นไปได้
อืม
อ้าวอาวุโสฉินพูดอย่างนี้ได้ยังไง
อืม
เรียนโอสถเทพทำอะไรตรงไปตรงมา
อืมอืมอืม
สิทธิ์ต้องการตรวจสอบเมื่อไหร่ย่อมสามารถตรวจสอบได้ทำไมเจ้าไม่ให้ตรวจสอบหรือมีอะไรหมกเม็ดอ้าว
อืม ตอนนี้มีสิทธิ์รักเลยเหรอ
อ๋อตอนนี้เป็นศิษย์รักไปแล้ว
สิทธิ์รักไปแล้ว
ตอนนี้หน้าบานที่สุดแล้วในบรรดาคนทั้งหมด
อ๋อเหรอ
ชนะปัทภีสถานสะเทือนไปทั้งสองนะ
อืมกลายเป็นศิษย์รักไปเลยนะ
เสร็จแล้วอีนางอาวุโสฉินก็เลยต้องให้ทำการตรวจสอบ
เออ
ไปเอาผลคะแนนการสอบมานางลู่จือซีเตรียมอ๋ออยู่ที่สภาผู้ศึกษาเดี๋ยวไปเอามาให้
เฮ้ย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 ได้เหรอ
น้องชิงหลวน เดี๋ยวให้แกเอาไปถ้าเกิด
เออถูกสับเปลี่ยนอีกอะเออ
ถูกสับขึ้นมาทำไง อ้าวอาวุโสเซิงก็โอ้
จริงมีเหตุผลมีเหตุผล
จริง อ้าวเด็กๆไปคุมมาเอามาอย่าให้มีความผิดพลาดแม้แต่เพียงเล็กน้อย
ตาม อืม
เด็กของอาวุโสเซิงก็ตามไปด้วย ผล คะแนนการสอบข้อเขียนขั้นต้น มากันทั้งหมดทุกคนมาถึงก็ส่งให้อาวุโสเซิงอาวุโสฉิน
อืม อืมอืม
หัวเราะล้วนเลยแหม แค่นี้ก็นึกว่าตัวเองจะได้ ผลคะแนน999ฟันเพอชัดๆทั้งเพกำลังด่ากำลังว่าอยู่นั้น จางฉง
อืม
ก็เริ่มรู้แล้ว
อืมอืม
เปิดผลคะแนนมามันก็เห็นอยู่แล้วว่าผลคะแนนมันอยู่ตรงนั้นจางฉงก็เลยบอกว่าที่ซีเยกล่าวมาล้วนไม่ผิด
อืม ยังไม่ได้เขายังไม่ประกาศเลย
ไม่ต้องประกาศแล้ว
รีบออกตัวก่อน
ออกตัวแล้วยังไงก็
ยังไงก็เจอ
แต่ขอโทษนะกว่าจะออกตัวเนี่ยจะต้องแบบว่า
สุดท้ายแล้วไงยังไงก็ไม่รอดไงหลักฐานมัดตัว
ต้องไม่รอดจริงๆหลักฐานมาตัวถึงที่สุดจริงๆก่อนหน้านี้ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่ยอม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 บอกสุดท้ายตอนนี้จางฉงก็เลยยอมบอกว่าเกิดการสับเปลี่ยนคะแนนกันจริงๆ
อืม อืม
ตัวเองไปชนกับชายี
อื
พอชนเสร็จปุ๊บก็เลอะไม่ทันได้ตรวจสอบให้ละเอียดส่งผลคะแนนไปพอผลคะแนนออกมาตัวเองก็เริ่มสงสัยเหมือนกัน
ม อืมอืม
ว่า แบบว่ามันจะมีความผิดพลาดแต่ก็ไม่กล้าบอกเพราะว่า
เป็นความผิดของตัวเองอะที่เลินเล่ออืม
เป็นความผิดของตัวเองกลัวโดนทำโทษก็เลยณตอนนี้ก็คือ
อืม
หลักฐานแจ้งชัด ถึงยังไงก็สามารถพิสูจน์ลายมือของเกอร์ซีกับเฉินเจี้ยนเฉิงได้อยู่แล้ว
แล้วใช่หยีอะใช่หยีอะ
ใช่หยีก็กำลังจะ ขยับขึ้นมาบอกว่าไม่ใช่ความผิดของ
จางฉง
จางฉงเพียงคนเดียวอีลู่จือซีก็รีบคว้ามือไว้ หยุดก่อน และอีนางลู่จือซีก็รีบพูดออกมาแทนไม่ใช่ความผิดของจางฉงแต่เพียงผู้เดียวทั้งหมดทั้งมวลเป็นความผิดของสภาผู้ศึกษาสภาผู้ศึกษาทำการเลินเล่อประมาทไม่ทันได้ระวังจึงเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องขออภัยต่อทุกๆท่านด้วย
เทพธิดาจริงๆเลย แค่เนี้ย
อ้าวเดี๋ยวแก
ขอโทษกันง่ายๆแค่เนี้ยเหรอ
ชิงหลวนแก ไอ้ที่แกผิดน่ะผิดกับคุณชายฉันและแกไปขอโทษใคร
อ้าว
<laughs> รู้จะสิกะ จริงๆคือที่หันไปขอโทษคนอื่นอ่ะเพราะไม่อยากขอโทษซีเย่ไงเจ็บใจเจ็บใจ
อืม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 เสียหน้าเสียหน้า
เสียหน้าแต่ตอนนี้โดน อย่างนี้แล้วก็ต้องหันมา
อืม
แค่ต้องขออภัยต่อคุณชายซีเย่ต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยยังไง ก็จะ ขอจัดการลงโทษแล้วก็จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เรื่องที่เกิดการทุจริตคดโกงถูกเผยออกมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้อาจารย์แต่ละคนแบบว่า ฮือแบบว่า
อยากได้ละสิ
ตาลุกวาว
อืม
ไม่ใช่เพียงแค่ขั้น2แล้วชนะขั้น4ได้
เออ
คะแนนคือ999หา
เออคะแนนข้อเขียน
นี่มันคือยอดอัจฉริยะในรอบหลายพันปีขอโทษ
เออ
ไม่ใช่แค่ร้อยปีพันปีหลายพันปีดูปาก
จ้ะเห็นชัดมากเลยดูปากเนาะเออ
หลายพันปีฮะ
อืม
จะบอกให้แต่ จะเอากลับมายังไงล่ะ
ชั้นอื่นก็อยากได้อ่ะเออเขาไม่เข้าชั้นศึกษาหัวกะทิแล้วลองลองก็มี
ในเมื่อตะกี้นี้ตอนที่เขาโดนด่าเละเทะตัวเองก็ลุมกับเขาด้วยไอ้ที่น่าเสียแย่ที่สุดก็คือ
อ้าวจริงเหรอ
หัวหน้าหลี่
เออ
แห่ง
หัวกะทิหัวกะทิชั้นหัวกะทิ
ชั้นศึกษาหัวกะทิ ตูจะทำยังไงดีถ้าหากว่าได้มาแบบว่าแบบ
เสียดาย ลุงโลดลุงโลด
ชั้นเรียนจะต้องแบบรุ่งโรจน์อย่างแน่นอนขณะที่ตอนนี้คนหน้าบานละลายอย่างที่สุดก็คืออาวุโสเซ็ง
ห้องบวย
อยู่ดีๆไอ้เจ้าเมล็ดพันธุ์สุดแสนดีก็มาอยู่ในมือของเราโดยไม่ต้องทำอะไรนอกจากเชียร์มันไปเชียร์มันมา
ห้องบวยห้องบวย
ชั้นเรียนหวางอุ้ยแห่งความแร้นแค้นกำลังจะได้ยอดฝีมืออัจฉริยะมาจากชั้นเรียน
ประดับมาประดับชั้นเรียน
ชั้นเรียนเทวะเทียนอุยต้องเสียยอดอัจฉริยะไป
เออ
แล้วเรื่องราวการขับเคี่ยวต่อสู้ระหว่างอาจารย์ในแต่ละชั้นที่จะต้องการผู้เรียนจะเป็นยังไงต่อคงต้องติดตามกันตอนหน้าละค่ะ
หากชอบใจฝาก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย